สวัสดีครับ ผมกล้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เบสคาร์ออโต้สำนักงานใหญ่นะฮะเบสคาร์ออโต้สำนักงานใหญ่ เรามีรถมากมายกว่าร้อยคันฮะ วันนี้จะมาดูมาเจสตี้ ฟอร์จูเนอร์และรถอีกมากมายฮะ เรามี Fortuner ห้าสิบ คัน มาเจสตี้ประมาณเกือบสิบ คัน รถทั่วไปอีก ประมาณร้อยคันฮะ ถ้ารวม สาม สาขาประมาณ สามร้อย คันเบสคาร์ออโต้นะฮะเบสคาร์ออโต้เดี๋ยวเรามาดู detail กันครับ มาเริ่มต้นที่มาเจสตี้นี้เลยครับมาเจสตี้คันนี้วิ่งแค่ สามหมื่น โล ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ ปี สองพันสิบเก้า ควบ สองพันยี่สิบ ปี สองพันสิบเก้า ควบ สองพันยี่สิบ สองล้านหนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับ ราคาหน้าร้านสองล้านหนึ่งแสนสองหมื่นบาท ฟังไม่ผิดครับ วิ่งแค่ สามหมื่น โล วิ่งแค่ สามหมื่น โล รถใหม่มาก คันนี้ก็มาเจสตี้เหมือนกันครับ ปี สองพันยี่สิบ ครับ วิ่งอยู่แค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลครับ คันนี้สองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นบาทสองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นบาทครับ ฟังไม่ผิดครับสองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นบาทฮะ ไอเรื่องออปชันนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะล้านกว่าสองล้านกว่าผมไม่แน่ใจจริง ก็แค่วันนี้จะให้ดูว่ารถที่บริษัทเราเยอะมาก เยอะมากจริงครับ มีเยอะจริงๆ Fortuner นี่ประมาณห้าสิบคันนะครับห้าสิบคันโหรับกันไม่ไหวเลย ดู Fortuner ฮะ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นบาทครับคันนี้หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นบาท วิ่งแค่สี่หมื่นโลสี่หมื่นโลเท่านั้นสี่หมื่นโลเท่านั้นฮะ คันนี้หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับ ใช้งานแค่สามหมื่นโล ผมบอกเลยนะ นโยบายที่นี่นะรถใช้งานน้อยรถใหม่ใช้งานน้อยฮะรถใหม่ใช้งานน้อยรถใหม่มากๆ คันนี้หนึ่งล้านห้าหมื่น หนึ่งล้านห้าหมื่นฮะหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทฟังไม่ผิดครับ แต่คันนี้วิ่งมาแสนโล ไม่มีหมกเม็ด ไม่มีโกหกครับ ไม่มีหลอกลูกค้าครับ คันนี้เป็นโฉมเก่าแต่เข้าใหม่นะ เข้าเมื่อวานนี่เอง น่าจะเจ็ดแสนกว่าจริงด้วยเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเลยครับ รถเยอะจริงๆ รถเยอะมากๆ คันนี้ Toyota Fortuner เหมือนกันครับ หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทฟังไม่ผิด หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทฮะ ดาวเก้าพันแต่ผมเชื่อนะ ผมเชื่อนะว่า คนที่ขับรถ Fortuner เนี่ยมีเงินดาวอยู่แล้ว ที่นี่การันตีนะ เครื่องเกียร์เพลานะ การันตีเครื่องเกียร์เพลานะฮะ การันตีเครื่องเกียร์เพลาฮะ คันนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทแพงอะไร อ๋อตัว ที อาร์ ดี ที อาร์ ดี Sport ปี สองพันสิบหก ครับผม ถ้าตัว ที อาร์ ดี มันก็จะแพงหน่อยฮะ โหคันนี้กิ๊บๆเลยหนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท ปี สองพันยี่สิบ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท ฟังไม่ผิดครับ ใหม่มากๆ แคมรี่คันนี้ผม ผมรีวิวไปเมื่อวานแล้ว ผมรีวิวไปเมื่อวานแล้ว ถ้าใครอยากรู้ detail รายละเอียดดูคลิปผมดูหน้าคลิปหน้าเฟซผม คันนี้ผมขายแล้วนะ ขายแล้ว คันนี้ขายแล้วปล่อยแล้ว เดี๋ยวลูกค้าจะมารับแล้ว สวยมาก คันนี้ปล่อยแล้วฮะ ของคุณเจมส์คุณเจมส์ได้ไปฮะ วัยรุ่นมากๆเลย วิ่งแค่สามหมื่นโล สามหมื่นโลฮะ เบนซ์เราก็มีฮะ เบนซ์เราก็มีฮะ เบนซ์คันนี้ Mercedes-Benz จี เอส จี แอล จี นะฮะ สองห้าศูนย์ ดีเซลหนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพันบาท คันนี้ป้ายแดงอยู่ที่สามล้านหก ป้ายแดงอยู่ที่สามล้านหก ครับผม ซื้อทำไมป้ายแดง มาดู บี เอ็ม ไหมฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ่อ Go สาม โอเคฮะ คันนี้ผมสืบราคาแล้วป้ายแดงอยู่ที่สามล้านกว่าเหมือนกันสามล้านกว่าเหมือนกันฮะ คันนี้ที่เราขายแค่ล้านกว่า ล้านเท่าไหร่ล้านเจ็ด ล้านเจ็ดฮะล้านเจ็ด ซื้อทำไมป้ายแดง ซี อาร์ วี สองจุดสี่ แอล ฮะ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คันนี้ดูดีมาก ปี สองพันสิบแปด ใช้งานแสนห้าฮะ ใช้งานแสนห้า วิ่งแสนห้าโลฮะ มีรถมีเยอะจริงๆ รถมีเยอะจริงๆดูฮะ สุดลูกหูลูกตาเลย สุดลูกหูลูกตาเลย เหลือมากๆ Fortuner มีกว่า ห้าสิบ คันฮะ ทีมงานมีเกือบร้อยชีวิตนะ เกือบร้อยชีวิต มีทีมชง มีทีมบิวทุกอย่างฮะ มาดู เอ็ม จี คันนี้ครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดครับ รถคันนี้หรูมาก สลูปด้วย สลูป ดูดีมากเลย ปี สองพันสิบแปด ดูดีมากๆเลยฮะ โอ้โห รถเราเยอะจริงๆ รถเราเยอะมากๆครับ ดูป้ายฮะ เบสคาร์ออโต้ สาขาสำนักงานใหญ่ครับ มินบุรีร่มเกล้าฮะ ผมอยู่ตรงนี้นะ ผมอยู่ตรงนี้ครับผม